มาต่อกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับของรัชกาลที่แปดเป็นเนื้อดีบุกนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเหรียญรัชกาลที่แปดเนี่ยเป็นเนื้อดีบุกนี่จะเยอะมากอย่างเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหนึ่งสตางค์นะครับเพื่อนๆเป็นหนึ่งสตางค์นะครับผมรัฐบาลไทยนะครับผมใช่ไหม ผมว่าผมน่าจะอ่านถูกนะอ่ารัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวหาเหรียญชัดๆหน่อยก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ชัดอยู่นะครับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นหนึ่งสตางค์ลายกนกเนื้อดีบุกขอบเรียบกระบอกด้านข้างนะครับเหรียญถึงจะเล็กมากนะครับอ่าวางตามนิ้วดูนะครับเห็นไหมครับเหรียญเล็กมากนะครับแต่ตัวเหรียญนั้นหนาเพื่อนเห็นไหมเนี่ยตัวเหรียญเขาหนานะ อ่าตัวเหรียญเขาหนาพอๆกับเหรียญใหญ่เลยนะตัวเหรียญเขาหนามากนะครับแล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับตรงกลางเนี่ยเขาจะไม่เจาะรูเพื่อนๆเห็นไหม อ่าเขาจะไม่เจาะรูนะ อ่าเขาจะมาแบบนี้เลยนะครับนี่มีแบบนี้เลยเขาจะไม่เจาะรูแต่ถ้าเป็นหนึ่งสตางค์ทองแดงเนี่ยเขาจะเจาะรูนะที่เป็นลวดลายเดียวกันแต่เหรียญจะใหญ่กว่านี้นะครับลวดลายเดียวกันแต่เหรียญใหญ่กว่านี้เขาจะเจาะรู แต่ดีบุกเนี่ยเขาจะไม่เจาะ หนึ่งสตางค์เนี่ยเขาจะไม่เจาะนะครับแต่ถ้าเป็นห้าสตางค์ ห้าสตางค์สิบสตางค์ ห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบสตางค์ของรุ่นนี้นะ ที่เป็นดีบุกนะเขาจะมีรูเจาะ แล้วเหรียญเขาจะหนากว่านี้เท่าตัว แล้วที่สำคัญนะครับขอบข้างของเหรียญนะเขาจะเป็นขอบสตางค์ขอบฟันเฟืองนะครับอ่าจะมีแค่หนึ่งสตางค์รุ่นนี้เท่านั้นนะครับที่เป็นขอบเรียบกระบอกแล้วไม่เจาะรูนะครับ อ่าแล้วไม่เจาะรูแต่ถ้าเป็นชนิดราคาอื่นเขาจะเจาะรูหมดเลยนะครับนี่ก็คือการผลิตนะครับรูปแบบการผลิตของเหรียญแต่ก่อนนะครับยิ่งมีเยอะเราจะยิ่งเห็นจำนวนการผลิตที่แตกต่างกันออกไปนะครับนี่เป็นนี่เป็นข้อมูลพื้นฐานในการสะสมเลยนะเพื่อนๆนี่เป็นนี่เป็นลักษณะการ เขาเรียกว่าการดูเหรียญการพิจารณาการแยกความแตกต่างของเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละขนาดแต่ละชนิดราคานะครับนี่คือการแยกอ่าอันนี้เจาะรูนี่ไม่ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆไม่ได้เจาะจากการผลิตนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ <laughs> มีเจาะรูมาเหรียญหนึ่งนะอันนี้เขาเจาะรูน่าจะเจาะไว้ห้อยนะครับนี่เอามาเจาะกันเองนะครับนี่ตรงนี้นะเออมันหลุดมาเหรียญหนึ่งเออเฮ้ย นะนี่ <laughs> นะครับเขาเจาะมาเองนะครับอันนี้อาจจะเจาะไว้ห้อยแล้วทีนี้มันก็ อาจจะไม่ได้ห้อยแล้วก็เลยหลุดมานะครับ หลุดมารวมปะปนกันไปก็มีนะครับนี่อันนี้มาเจาะเองนะครับเพื่อนๆผมบอกไว้ก่อนนะเออเดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าเอ้ยนี่ไงเจาะรูไงเหรียญนี้ป่ะไม่ใช่นะครับไม่ได้แปลกนะครับอันนี้มาเจาะเองนะครับ อ่านี่นะครับคือเหรียญหนึ่งสตางค์ดีบุกนะครับของรัชกาล ที่แปดนะครับผมในขอบจะเป็นขอบเรียบแบบนี้แหละครับเพื่อนๆเห็นไหมก็จะมีสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างเพราะอย่าลืมว่าเนื้อดีบุกเนี่ยมันเป็นชนิดโลหะที่ อ่าไม่ทนต่อสภาพอากาศ อ่าเห็นไหมจะมีรอยปูดรอยรอยระเบิดออกมาเนี่ยเห็นไหมจะเป็นธรรมชาติของเขาเลยเนื้อนี้นะถ้าเป็นดีบุกนะจะเป็นแบบนี้ทุกรุ่นนะครับจะมีบ้างนะครับเป็นธรรมชาติของเขานะครับไม่ต้องไปแตกตกจกตกใจอะไรกันเอ้ยเหรียญเก๊เปล่าไม่ใช่ครับเป็นธรรมชาติเวลาที่เขาแบบอยู่ในสภาพที่ไม่ดีมากอยู่ในน้ำ อยู่ในดินหรืออยู่ในความชื้นเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆมันเป็นธรรมชาติ ของพื้นที่ที่เหรียญแบบนี้ไปอยู่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้มีสวยบ้างไม่สวยบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ